สามสิ่งที่เศรษฐีและคนสำเร็จทุกคนมี หนึ่ง การรับผิดชอบตัวเอง คุณต้องเป็นคนที่รับผิดชอบตัวคุณเอง รับผิดชอบชีวิตคุณเอง รับผิดชอบต่อความสำเร็จของคุณเอง เพราะเศรษฐีทุกคน คนสำเร็จทุกคน เขาจะไม่เอาความสำเร็จของตัวเองไปผูกไว้กับคนอื่น เขาจะลงมือทำด้วยตัวเอง รับผิดชอบมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง ลงมือทำสิ่งนั้นเพื่อให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงชีวิต ถ้าวันนี้คุณเอาความสำเร็จของคุณ ชีวิตของคุณไปฝากไว้กับคนอื่น ขึ้นอยู่กับคนอื่น คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่สำเร็จได้ยาก เพราะคุณไม่สามารถควบคุมให้เขาทำอย่างที่คุณต้องการได้ ถ้าเขาไม่ทำคุณก็ไม่สำเร็จ เขาจึงเลือกที่จะรับผิดชอบตัวเอง เพราะเป็นสิ่งเดียวที่เขาสามารถควบคุมและ control มันได้ว่าจะทำหรือไม่ทำเพื่อทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ สอง การรับผิดชอบต่อเป้าหมาย วันนี้หลายคนเขียนเป้าหมายขึ้นมา ตั้งเป้าหมายขึ้นมา แล้วไปไม่ถึงเป้าหมาย เพราะคุณขาดความรับผิดชอบต่อเป้าหมายที่คุณเขียนขึ้นมา คุณเขียนขึ้นมาเฉยๆ แต่คนสำเร็จและเศรษฐีทุกคน เขาจะรับผิดชอบต่อเป้าหมายที่เขาเขียนขึ้นมา ที่เขาต้องการ ถ้าไม่สำเร็จเขาจะไม่เลิกทำ ไม่ได้ ไม่ยอม เขาจะไม่เดินออกจากเส้นทางที่เขาได้เริ่มต้นแล้ว เขาจะหาทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองไปถึงเป้าหมายที่เขาต้องการ ต่อให้ต้องใช้เวลามากเท่าไรก็ตาม สาม การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา คนสำเร็จทุกคน เศรษฐีทุกคนรู้ว่าการที่เขาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทำตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา มันจะสร้างโอกาสให้เขาได้เจอโอกาสที่ใช่และเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาและทำให้เขารวยได้ ดังนั้นเศรษฐีทุกคน คนสำเร็จทุกคน เขาจึงไม่หยุดเรียนรู้และที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ต่อให้เขาประสบความสำเร็จแล้วก็ตาม เพราะเขารู้ว่าการที่เขาหยุดเรียนรู้หยุดพัฒนาตัวเอง มันจะทำให้เขาหาเงินได้น้อยลง สร้างเงินได้น้อยลง ดังนั้นเศรษฐีทุกคนจึงไม่หยุดการเรียนรู้ นี่คือสามสิ่งที่คุณต้องมีถ้าคุณต้องการจะประสบความสำเร็จและเปลี่ยนตัวเองเป็นเศรษฐี ชอบความรู้ดีๆ ชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้กด follow ครูไก่โต้งไว้นะครับ แล้วครูจะทำคอนเทนต์ดีๆ ความรู้ดีๆ มาให้กับพวกเราทุกคน